สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราช และพระชายาอัญญารินทศินีเทวีนะคะ รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานคลิปนี้ก็เป็นคำถามนะคะ ที่ว่าจะทำเช่นไรดี ถึงแม้ว่าเราจะอ่านมาหรือฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะว่า เรา ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่มีบุญมีอานิสงส์มากนะคะ มากยิ่งกว่าทานนะคะ แต่เวลาที่เราอยากทำทานทุกครั้งแล้วเราไม่มีเงินอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะรู้สึกไม่ดีทั้งๆที่เราก็ปฏิบัติอยู่นะคะ เราควรจะต้องทำเช่นไรเพื่อปรับใจ เวลาที่เราเกิดความรู้สึกเหมือนกับไม่พอใจว่าเราในศักยภาพณตอนนั้นๆที่เราไม่มีนะคะ ที่จะทำทานเนี่ย เราต้องใช้ตรงนั้นเป็นฐาน นะคะ เป็นฐานกรรมฐานนะคะ คือเราต้องเท่าทันความรู้สึกที่ไม่พอใจนั้นๆนะคะ เมื่อเท่าทันแล้วเนี่ยมองเห็นมันจนกลายเป็นสภาพอารมณ์นะคะ ว่าความไม่พอใจนั้นก็เป็นแต่เพียงสภาพอารมณ์เหมือนแก๊สอะค่ะที่พุ่งขึ้นมาหรือว่าเป็นมวลอากาศนะคะ มวลอากาศบางอย่างเนี่ยเหมือนแบบทำทีทำท่าว่าฝนจะตกใช่ไหมคะพอเจอลมอีกลมมาเปลี่ยนทิศหรืออะไรมันอาจจะไม่ตกก็ได้ ลมที่มาเปลี่ยนทิศมวลอากาศนั้นๆนะคะ ก็อาจจะเป็นสติศีลสติสมาธิปัญญาของเราก็ได้นะคะ ที่เท่าทันกระบวนการของมัน แล้วไม่ไปหยิบจับออกมา มันมาปรุงแต่งต่อนะคะ ปกติเนี่ยเมื่อเริ่มขุ่นมัวใจปุ๊บเนี่ยมันจะแต่งต่อน้อยใจบ้างคิดอย่างนู้นคิดอย่างนี้เรามันอย่างนั้นเรามันอย่างนี้ทำไมคนเราเกิดมาไม่เท่ากันน่ะมันคือความคิดปรุงแต่ง แต่ถ้าเราเท่าทันตั้งแต่กระบวนการที่มันแบบผุดมานะมันจริงๆมันปรุงแต่งไปแล้วแหละนะคะมีคนสมมติว่ามีคนมาบอกบุญ นะคะแล้วเราแบบไม่มีขึ้นมาเนี่ยมันแบบมันผลิตแล้วแหละมันผลิตความไม่พอใจเนี่ยนะคะเราเท่าทันตรงเนี้ยได้เลยนะคะ เมื่อเปลี่ยนเหตุบ่อยๆเปลี่ยนเหตุบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกถึงอำนาจของพระธรรมเลยว่าจริงๆแล้วเมื่อเปลี่ยนเหตุบ่อยๆเราจะเฉยละ เฉยกับความรู้สึกนี้ มันจะเริ่มตั้งแต่ความรู้สึกนี้เนี่ยจะดับไปเร็วนะคะต่อไปเนี่ยมีคนมาบอกบุญนะมันอาจจะยังเกิดอยู่นะมันอาจจะยังเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจความอะไรต่างๆนานาอยู่ แต่มันดับเร็วพอดับเร็วไปเรื่อยๆเหมือนกับจิตมันเริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยมันไม่ต้องยึดถืออารมณ์อะไรมากมาย บางทีเราจะไม่เป็นอะไรเลยค่ะเวลาที่มาบอกบุญแล้วเราไม่มีเงินนะคะมาบอกของพี่มิ้นเองเนี่ยเห็นทำบุญเยอะๆเห็นทำบุญเยอะๆที่บอกประกาศในเพจให้อนุโมทนามีตั้งหลายบุญนะคะที่ปฏิเสธไปเพราะเราก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น นะคะบางจังหวะเนี่ยเราไม่มี แล้วเราเองก็มีรายการของเราเต็มเลยแล้วมีคนบางคนมาบอกบุญเราอะไรเงี้ยนะคะบางทีเราก็แต่ว่าเราก็ไม่ต้องโกรธเขาเราไม่ต้องโกรธตัวเองก็จะไปโกรธตัวเองทำไมก็ไม่มีเงิน <laughs> ก็ไม่มียังไม่มีเงินคือตอนแรกก็มันไม่ได้มีตอนนี้ไม่ได้มีตอนนี้มันก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีตลอดนะคะบางทีแล้วบุญนี้ เราอาจจะไม่ได้มีเหตุมาทำบุญนี้ได้ด้วยทาน แต่เราสามารถทำได้ด้วยใจนะคะคืออนุโมทนาสาธุกับทุกคนเลยที่ได้ทำบุญนี้นะคะ นั้นๆเนี่ยเราทำบุญกับใจตัวเองก่อน เมื่อทำบุญกับใจตัวเอง จึงจะสามารถทำให้ตัวเองในใจมีบุญ เมื่อใจมีบุญแล้วนะทำบุญได้นะคะทำบุญได้ด้วยใจนะคะดังนั้นทำไปก่อนเลยนะคะ มันก็ถือว่าเราก็ได้ทำบุญ แต่ว่ามันเพียงแต่เป็นในรูปแบบใดหนึ่งแค่นั้นเอง ถือว่าบุญนี้มาทำให้เราได้ทำกรรมฐานนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับใจอะแต่ว่าใจเรามันจะเร็วที่จะเท่าทันมีสติเนี่ยมันต้องฝึกนะคะ ที่จะเท่าทันแล้วก็ที่จะคิดดี คือจริงๆเนี่ยการมีสติเท่าทันอารมณ์เนี่ยมันไม่ใช่การคิดดีนะ แต่มันแค่เท่าทันกระบวนการของอารมณ์ที่มันไม่ทำให้มันพัฒนาต่อยอดเป็นทางคิดลบแค่นั้นเอง มันเขาเรียกว่ามันดีกว่าการคิดบวกอีกนะคะ มันดีกว่าการคิดบวกอีก ถ้ามีสติเท่าทันแบบวิปัสสนานะคะ ยังไงก็จึงขอฝากนะคะ วิธีนะวิธีไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่มิ้นก็เป็นเหมือนกับเป็นอีกคนหนึ่งที่เราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแล้วเรามีธรรมะเยียวยานะคะ แล้วเราก็เหมือนกับถ้าเกิดสมมติว่าในฐานะอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนคลาสดีเนี่ยแหละปกติอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีตอนที่มีบ้างไม่มีบ้างเนี่ยดังนั้นพี่มินจึงเข้าใจนะคะ จึงเข้าใจแล้วก็เป็นเพื่อนกับทุกๆท่านได้ในหมวดหมู่ที่เข้าใจ ในเวลาที่เราทุกข์ร้อนเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเงี้ยนะเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราก็ใช้ธรรมะเนี่ยแหละนะคะธรรมะในการเขาเรียกว่ารักษาหรือเปลี่ยน mindset อะนะคะในมุมมองกับตรงนี้แล้วทำให้เราอยู่ได้แล้วทำให้เราไม่หวั่นไหวหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็จึงขอฝากหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วให้พี่มินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปใครแชร์ออกไปขอให้ร่ำรวยมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมปลอดภัยจากโรคโควิดรวมถึงปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ